อันนี้ก็เป็นศาลตายายนะครับผม
หันมาทางนี้อ่ะ
ใครๆก็มานะ สมบูรณ์
ว่าหนูจะได้เก็บไปดูได้แค่นี้เอง ต้องมาเสียเวลาพิมพ์
ในจุดที่หนึ่งนะครับ วันนี้ โปรตอนพาชิม แนะนำคำชะโนดวังน้ำเขียวที่ พุทธอุทยานวังน้ำเขียวนะครับผม ก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดหลายๆอย่าง หลายที่ที่มาสักการะกัน นะฮะวันนี้จุดแรกคือกราบสักการะห้องพระธาตุ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รวมๆอากาศร่มรื่น วันนี้พาคุณแม่มาออกกำลังกาย นะครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบาน อันนี้ใครครับเนี่ย <laughs> โอ้ตอนนี้ไม่ยอมเข้ากล้อง
น้องนนท์บอกว่า
อันนั้นก็เป็นพี่น้องนะครับ
ลบ หมดเลย
พี่น้องเดินมาด้วยกัน คาถาบูชาพระองค์ องค์พญา มุจรินนาคราชนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธวัจจโสธัมมวัจจโสสังฆวัจจโส พุทธมะ อะอุ นะมะนังพุทโธ พุทธบังเกิดเปิดโลกนาถ ทิพยจักขุ โสทพจักขุ ญาณจักขุเอเตยังนะมะพะทะ พะงอนะจังงังพยามุจรินนาค นาคกะมหากะ ตะมัทธังพะกะ เสโต ประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ ตอนนี้เราเข้ามาในจุดแรกนะครับ โอ้ว้าว นะครับเป็นจุดแรก สถานที่บิวร่มรื่นนะ บันเทิง สวยงามครับผม ชุดไฟตัวนี้ก็ เป็นคริสตัลนะครับไม่ต่ำกว่า น่าจะประมาณสัก 20,000 ได้ สวยงาม บันเทิง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องทางการติดตามของเรา Proton islove Channel #Proton ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ จากพวกเรา นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไป ไป
นี่เหรอ
เยอะ
เป็นไงจะหาอาจารย์เฉลิมชัย
เนี่ย
ที่ดูรายการหนูอยู่ ขอบคุณค่ะ
นี่ชื่ออาจารย์เฉลิมชัยให้มา
โอ้เหรอ
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ
เอาสีให้หน่อยดิอ่ะแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ ทำอะไรเอาสีเหรอ ถ่ายประจำเลย เอาถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอ
อันนี้น้องยูโรนะครับ
น้องยูโร
น่าจะมีความผิดปกติด้าน แขน นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะ ประกอบวิชาชีพได้นอกจากการสร้างศิลปะ วิจิตรศิลป์ทาง ฝีเท้าเขาเรียกฝีเท้านะครับ ไม่ใช่เป็นฝีมือ
จ้ะ
นี่เป็นศิษย์
ท่านให้มา
เป็นศิษย์เอกของ อาจารย์เฉลิม ชัยนะฮะวัดร่องขุ่น นี่นะฮะ
หลานค่ะหลานย่า อยู่กับย่าตลอดตั้งแต่เดือนหนึ่ง เดือน2 เดือนพ่อเขาตั้งโทษอยู่แม่เขาไปจัดการ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโรแล้วนะครับผม แนะนำทุกท่านนะครับ ที่มาคำชะโนดวังน้ำเขียวนะฮะ แวะเข้ามาจุดแรกนะครับ ก็จะเจอน้องยูโรได้ทุกวัน แล้วก็ สนับสนุนวิชาชีพของน้องด้วยนะสมการศึกษาให้น้องเลยนะครับ เป็นพวกภาพระบายพญานาคต่างๆ นี่ฮะ น้องยูโรเหนื่อยไหมฮะ ใช้เวลานานไหมฮะเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยเนาะ หนูเริ่มตั้งแต่ อนุบาลหรือว่าเริ่มตั้งแต่ตอนไหนครับ ระบายสีอะ หรือว่าวาดภาพอะ
ป.1ครับ
ป.1ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ครับ
12ครับ
12ก็ป.6
แต่ผมอยู่ป.5ครับ
ป.5 อ๋อ
เรียนช้าปีหนึ่ง
เรียนช้าปีหนึ่งนะ สุดยอด น้องอัธยาศัยดีนะฮะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ให้ดู inspiration ของน้องเขา แล้วก็เอาไปดำเนินชีวิตนะครับสำหรับคนที่ยังครบอาการ 32 ก็อยากให้ดูน้องยูโรเป็นตัวอย่าง โอเคครับ เดี๋ยวไปซ้ำต่อจุดต่อไป พญานาคก็จะมีสองเพศเหมือนกันนะครับ เป็นถ้านาคราชก็จะเป็นเพศชาย นาคีเป็นเพศหญิงนะฮะเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ มีคาถาโบราณบูชาพญานาคนะครับ โอมนาคีนาโค พอโตรีวี ตาเค ปันไต ปันไตเคลา นามักไตเอ็มพา ซานกอเยะฮูมูซอตัน มาเฮกู ดัมบาโฮโซคัมคำนาไดปัญญัง สาธุนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คำชะโนดวังน้ำเขียว ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนครับ ลักษณะคล้ายกันไหมฮะตอนนั้นที่มีนักพญานาคเดี๋ยว zoom in เข้าไป insert ให้ดูร่มรื่นครับบรรยากาศ มีต้นหมาก ต้นไม้ร่มรื่น อันนี้เป็นองค์พระประธานครับจุดที่สองวิหารแก้วสักการะพระพุทธศิลา เทวปฏิมากรนะฮะเดี๋ยวมา insert ให้ดูนะครับ นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของวังน้ำเขียวนะฮะ อยู่ไม่ไกลนะครับผม ปักหมุดได้ หาไม่ยากนะครับ พิมพ์คำว่าคำชะโนดวังน้ำเขียว ขึ้นมาแล้ว feed แรก คนเข้ามาติดตามเยอะมากตอนนี้โปรตอนกำลังสำรวจนะครับว่า นาคห้าเศียรที่ประคองท่านท้าวทวารบาลคุณาบดีนะครับ นี่ง่าย
ไม่ได้
คาถาบูชา ย่าพญานาคินีศรีปทุมมา และเจ้าปู่พญานาคธิบดีศรีสุโธ ตั้งนะโมสามจบนะ พิเชษฐ์ ภักดี แล้วก็ <coughs> ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย เจ้าป่าเจ้าเขา สักปู่ย่าตายาย พญานาคี พญานาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ คำชะโนดวังน้ำเขียว จงประสิทธิ์ประสาทความสติสัมมาสมาธิให้กับนายพิเชษฐ์ ภักดี และครอบครัวภักดี จงมีแต่ความสุข อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ สาธุ สาธุ ร่ำรวยเงินทอง นายทิศ Waterfall แปลว่า
ถ่ายรูปได้อย่างเดียว Waterfall น้ำตก
เออ แล้วน้ำพุอ่ะ
นี่ไม่ใช่น้ำพุ มันน้ำตกเนี่ย มันตกสู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ย
น้ำที่มันดีดขึ้นน่ะเขาเรียกว่าน้ำพุ
อะไรอ่ะ ลืมอ่ะ
SPRING.
S P R
SPRING.
S P R
ใช่ Water
ING Spring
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 เออ Water Spring แปลว่าน้ำพุ
สปริงแปลว่า กระโดดเหรอ นั่นมันจำ
สปริงว่าเด้งขึ้น พุ่งขึ้นไป
น้ำเด้ง น้ำเด้ง ไม่ใช่น้ำพุ น้ำเด้ง
ครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของคำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ถ้ำพญานาค มีครอบเศียรหรือว่าครอบครู อันนี้ผมจำไม่ผิดนะฮะ ถ้ำพญานาคราชใหญ่ คนเข้ามาสักการะเข้ามาบูชาพญานาคกันเยอะมากครับ อันนี้คือถ้ำนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราต้องต่อคิวนะฮะ นั่นนะฮะด้านนู้นก็เป็นด้านทางเข้า อันนี้คือถ้ำพญานาค
เข้าฝน ไปนั่งรอ
อันนี้คือช้างน้ำครับผม วารี กุญชร ดูตรงนี้ดีกว่า เราเข้ามาสู่ด้านหลังของถ้ำพญานาคนะครับ จะมี ปู่อนันตนาคราช อนันตนาคราชนะครับมันจะ สำหรับทริปนี้ครับโปรตอนพาชิม หรือว่า proton islove channel ต้อง จบ ทริป ไปเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยครับ ช่องทางการติดตามคือ search proton islove channel หรือ #โปรตอนพาชิมนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามกดกระดิ่งของพวกเรานะฮะคุณจะได้ไม่พลาด คอนเทนต์ดี ลาไปก่อนภาพสวยๆครับผม